All I have ever known in my life. Our land. Our customs. My family.
หนึ่งในสิ่งที่พวกเราเหล่าเกมเมอร์คุ้นชินกับซีรีส์ Assassin's Creed ก็คือ Ubisoft มักจะเปิดตัวเกมภาคใหม่โดย CG Trailer คุณภาพสูงอยู่เสมอ แม้มันอาจไม่ได้สื่ออย่างเต็มที่ว่าตัวเกมจริงๆ จะสามารถเล่นได้เหมือนอย่างใน trailer หรือเปล่า แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ฉากหน้าของเกมมีความน่าสนใจในระดับที่บางคนอาจจะอยากปาเงินเข้าใส่หน้าจอเพื่อขอเล่นมันเดี๋ยวนั้น และภาคล่าสุดอย่าง Assassin's Creed Shadows ก็ไม่ต่างกัน มันถูกเปิดตัวมาด้วย CG Trailer ที่สวยงาม มีการนำเสนอเรื่องราวเบื้องต้นที่น่าสนใจ และมีการกำกับลำดับภาพที่ดูน่าตื่นเต้น แต่สิ่งที่อาจแตกต่างไปจากภาคก่อนๆก็คือ มันทำให้เกิดกระแสต่อต้านพอสมควรที่ Ubisoft เลือกใช้คนแอฟริกันผิวดำมาเป็นตัวละครหลักในเกมที่มีฉากหลังเป็นญี่ปุ่นยุคโบราณ แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว เรื่องสีผิวและเชื้อชาติของตัวละครอาจไม่ใช่สิ่งเดียวที่น่ากังวลเกี่ยวกับตัวเกมในภาคนี้ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในสารานุเกม ตอนเส้นผมเดรดล็อกบังภูเขา
Will you continue down that river?
ญี่ปุ่นนับว่าเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก และเป็นสถานที่อันดับต้นๆ ที่แฟนซีรีส์ Assassin's Creed อยากให้ Ubisoft นำมาใช้เป็นฉากหลังของเรื่องราวในเกมสักภาคเสียที หลังจากที่อัลไทเอียพาเราไปโลดแล่นในดินแดนตะวันออกกลาง เอซิโอณอิตาลีไปจนถึงคอนสแตนติโนเปิลและคอนเนอร์หรือราทุนฮาเกจุนบนแผ่นดินอเมริกา และอีกหลายตัวละครในหลายภูมิภาคทั่วโลก จนในที่สุดแฟนเกมเหล่านั้นก็น่าจะสมหวังกันเสียทีหลังจากที่ Ubisoft เปิดตัว Assassin's Creed Shadows ที่มีเนื้อเรื่องอยู่ในยุคศักดินาของประเทศญี่ปุ่น แต่สิ่งที่แฟนๆบางกลุ่มอาจไม่ทันได้เตรียมใจก็คือหนึ่งในตัวละครหลักของภาค Shadows จะไม่ใช่คนท้องถิ่นของแผ่นดินนั้นๆ เหมือนอย่างใน Assassin's Creed ภาคก่อนๆ
Beyond what we see.
And we must look for it. Together.
ในขณะที่นาโอเอะหนึ่งในสองตัวละครหลักของ Assassin's Creed Shadows จะเป็นชิโนบิสาว เป็นตัวละครสมมุติที่ถูกเขียนขึ้นมาให้เป็นลูกสาวของฟูจิบายาชินากาโตะที่ตามประวัติศาสตร์เป็นหัวหน้านินจาของจังหวัดอิกะ ส่วนอีกตัวละครที่กำลังตกเป็นศูนย์กลางของประเด็นร้อนก็คือยาสุเกะซามูไรชาวแอฟริกันผิวดำที่อาจไม่ใช่คนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ก็ถูกพูดถึงอยู่บ้างในบางบันทึกจากสมัยโบราณ ทั้งจากชาวญี่ปุ่นและจากคนต่างชาติที่ไปเยือนญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้น เหตุผลของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการให้ยาสุเกะมาเป็นตัวละครหลักของภาคนี้มีอยู่หลายข้อ เริ่มจากพวกเขามองว่าคนญี่ปุ่นที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ในยุคนั้นมีตั้งมากมาย ทำไมต้องเลือกยาสุเกะที่เป็นคนต่างชาติ ทั้งๆที่ตัวละครหลักของซีรีส์ Assassin's Creed ในภาคที่ผ่านๆมาล้วนเป็นตัวละครจากท้องถิ่นของภูมิภาคนั้นๆทั้งสิ้น ในขณะที่บางส่วนก็บอกว่ายาสุเกะไม่ใช่ซามูไรเหมือนอย่างที่ Ubisoft พยายามจะนำเสนอ เขาเป็นเพียงคนรับใช้ที่คอยแบกอาวุธให้โอดะโนบุนากะเท่านั้น แม้ประวัติศาสตร์อาจไม่มีการระบุแน่ชัดว่าเราจะสามารถเรียกยาสเกะว่าเป็นซามูไรอย่างเต็มตัวได้หรือไม่ แต่ตัวตนของเขาก็ถูกนำไปประยุกต์หรือบอกเล่าผ่าน pop culture มากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ การ์ตูน หรือแม้แต่วิดีโอเกม ที่ยาสเกะมักถูกนำเสนอออกมาในรูปลักษณ์ของซามูไรไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังนั้นการที่ยาสเกะจะมาเป็นซามูไรใน Assassin's Creed Shadows จึงไม่น่าจะเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันได้ขนาดนี้ เพราะถึงแม้จะเป็นเกมที่มักใช้บุคคลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามประวัติศาสตร์มาเป็นองค์ประกอบในการดำเนินเรื่อง แต่ Assassin's Creed ก็ไม่ใช่เกมที่จะหยิบเอาเหตุการณ์จริง หรือบุคคลจริงมาถ่ายทอด โดยไม่มีการดัดแปลงมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ท่ามกลางความเป็นไปของสังคมในปัจจุบันที่การแสดงความเห็นซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเชื้อชาติหรือสีผิวอาจเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เราคงไม่สามารถไปตัดสินใครสักคนโดยที่ไม่คำนึงถึงบริบทหรือสถานการณ์แวดล้อมได้ ดังนั้นมุมมองที่หลายๆคนมีต่อยาสเกะจึงไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นคนเหยียดเชื้อชาติที่อยากจะเล่นเป็นชายชาวญี่ปุ่น หรือเป็นพวก woke เพราะสนับสนุนให้ตัวละครหลักเป็นคนผิวดำแม้การนำเสนอในหลายๆเกมของ Ubisoft จะทำให้บางคนรู้สึกว่าพวกเขาพยายามยัดเยียดความหลากหลายทางเพศหรือเชื้อชาติมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ Ubisoft Quebec ผู้พัฒนาเกมนี้จะสามารถบอกเล่าเรื่องราวของยาสเกะและนาโอเอะที่ควรค่าแก่การจดจำสำหรับคนเล่นได้หรือเปล่า ในขณะที่สังคมของเกมเมอร์กำลังถกเถียงกันอย่างเอาเป็นเอาตายว่ายาสเกะเป็นซามูไรจริงไหม หรือทำไมเราไม่ได้เล่นเป็นผู้ชายชาวญี่ปุ่น มันก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กัน นั่นก็คือพฤติกรรมในการหารายได้กับหลายๆเกมในช่วงหลังมานี้ของ Ubisoft เอาแค่ตัวอย่างเมื่อเร็วๆนี้อย่าง Avatar Frontiers of Pandora Star Wars Outlaws เรื่อยมาจนถึง Assassin's Creed Shadows ที่ขยับราคากลางจาก 60 ดอลลาร์มาเป็น 70 ดอลลาร์ไม่พอ แต่เกมเหล่านั้นยังมีคอนเทนต์ที่ถูกล็อกไว้ตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายให้ไปอยู่ในเวอร์ชั่นที่ขายแพงขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Gold Edition หรือ Ultimate Edition ซึ่งดูเผินๆมันอาจเป็นเรื่องธรรมดา เพราะ Edition พิเศษเหล่านี้มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่สิ่งที่ทำให้ Edition ต่างๆของ Ubisoft เป็นที่น่ากังวลก็คือเราจะเห็นได้ว่าการจ่ายเงินซื้อเกมในราคาเต็มถึง 2,000 บาท ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ทุกอย่างที่เกมพร้อมนำเสนอตั้งแต่วันแรกอีกต่อไปแล้ว หากคุณต้องการ Assassin's Creed Shadows ที่มีคอนเทนต์ครบบริบูรณ์ นั่นหมายความว่าอย่างน้อยคุณจะต้องพรีออเดอร์หรือจ่ายเงินซื้อเกมล่วงหน้าก่อนที่มันจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ แต่พฤติกรรมที่ดูเป็นการล่อลวงมากกว่านั้นก็คือ นอกจาก Season Pass ที่เป็นการจ่ายเพื่อคอนเทนต์ในอนาคต ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะชอบตัวเกมหลักหรือเปล่าแล้ว ถ้าจ่ายซื้อเกมนี้แบบ Gold Edition ในราคา 3,200 บาท หรือ Ultimate Edition ในราคา 3,700 บาท คุณก็จะสามารถเข้าเล่นเกมนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน นี่จึงอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมหลาย ๆ เกมของ Ubisoft โดยเฉพาะเกมภาคใหม่ของซีรีส์ Assassin's Creed ถึงต้องมีการโปรโมทให้เกมมาดูน่าสนใจตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวด้วย CG Trailer และเปิดให้ทุกคน Pre-order กันตั้งแต่ยังไม่เห็นแม้แต่ gameplay เลยว่า จริง ๆ แล้วตัวเกมมันจะเล่นยังไง หรือภาพภายในเกมมันจะเป็นแบบไหน เพราะขอแค่หน้าเกมมันดูน่าเล่น ก็ย่อมมีคนจำนวนไม่น้อยที่จะยอมจ่ายแพงขึ้น เพื่อที่จะสามารถเข้าถึงมันได้ก่อนคนอื่นถึง 3 วัน หากจะมองว่าทำไม Ubisoft ถึงได้พยายามทำแบบนี้ แน่นอนว่าส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะค่าใช้จ่ายในการพัฒนาเกมนั้นมันสูงขึ้นในทุกยุคสมัย แต่หากพวกเขาแก้ปัญหานี้ด้วยการจัดการและวางแผนพัฒนาให้เหมาะสมกับทุนสร้าง บุคลากร และระยะเวลาที่มี มันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าการมาหาทางชักจูง ให้ผู้บริโภคอยากจ่ายเงินมากขึ้น เพื่อมายาคติที่ว่ายิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้สิทธิพิเศษมากทั้งๆที่การจ่ายเงินซื้อเกมในราคาเต็ม 2,000 บาท ควรจะหมายความว่าทุกคนจะได้เล่นเกมใหม่พร้อมกัน และสามารถเข้าถึงได้ทุกคอนเทนต์ที่มีอยู่ในเกมตั้งแต่แรก ไม่ว่าคุณจะซื้อก่อนหรือซื้อหลังจากวันวางจำหน่ายก็ตาม นอกจากนั้นแล้วหลังจากที่ Assassin's Creed ภาคแรกประสบความสำเร็จไปอย่างสวยงามในแง่ของเสียงวิจารณ์และยอดขายทำให้เราเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Ubisoft พยายามจะเข็นมันออกมาเป็นซีรีส์ที่มีภาคใหม่ออกแบบรายปีเหมือนอย่าง Call of Duty ซึ่งก็ทำมาได้หลายปีจนสุดท้ายมาระเบิดกับภาค Unity ที่แม้ทุกวันนี้มันจะเป็นเกมที่อยู่ในเกณฑ์ดีทั้งในแง่ของ gameplay การออกแบบและการดำเนินเรื่อง แต่ช่วงแรกของการวางจำหน่าย มันกลับทำให้เราเห็นถึงผลพวงของการเร่งเกมภาคใหม่ให้ออกแบบรายปีก็คือ เวลาในการพัฒนาและขัดเกลาแบบปีต่อปี แม้จะสลับกันทำระหว่าง Ubisoft Montreal และ Ubisoft Quebec มันก็ไม่เพียงพอสำหรับเกมที่มีสเกลใหญ่ขนาดนี้ โดยเหตุนี้ Ubisoft จึงล้มเลิกการออก Assassin's Creed แบบรายปี แล้วหันมารีดเงินกับแต่ละภาคให้ได้มากที่สุดแทน จนมาถึงตอนนี้ที่โมเดลการสร้างรายได้จาก Assassin's Creed จะวิวัฒนาการไปอีกขั้น โดยโปรเจกต์ Assassin's Creed Infinity หรือแพลตฟอร์มแบบ Live Service ของ Assassin's Creed ที่จะเริ่มด้วย Assassin's Creed Shadows ในช่วงปลายปีนี้ เรื่องสุดท้ายที่น่ากังวลก็คือ เช่นเดียวกับหลายๆเกมก่อนหน้านี้ของ Ubisoft Assassin's Creed Shadows ก็จะเป็นอีกเกมที่เวอร์ชันแผ่นทั้งบน PlayStation และ Xbox จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในระหว่างที่ติดตั้งข้อมูลจากแผ่นลงเครื่องคอนโซล ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถเข้าเล่นเกมนี้ได้ ในแง่หนึ่งมันอาจเป็นตัวการันตีว่าตัวเกมแบบแผ่นจะได้รับ patch แก้ไขเพื่อความเสถียรหรือสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือ มันอาจถูกใช้เป็นช่องโหว่ในการปล่อยให้บริษัทเกม สามารถผลิตเกมเพื่อวางจำหน่ายได้ทั้งที่ยังพัฒนาไม่แล้วเสร็จดี รวมไปถึงหากวันใดเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาไม่ว่าจะชั่วคราวหรือระยะยาว แผ่นเกมที่อยู่กับเรามันก็จะกลายเป็นแค่จานร่อนที่เก็บเอาไว้เพื่อโชว์เฉยๆ และทั้งหมดนี้ก็คือสารานุเกมของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กันคนละที หรือกด subscribe กันไว้ก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งคลิกเข้ามา พวกเราคือ Online Station สถานีปลายทางสำหรับทุกคนที่ชอบเกมการ์ตูน และของเล่นทุกรูปแบบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะได้เจอกันอีก สวัสดีครับ